เรามาติดตามข่าว น้องธันวาบุญมีนะครับ ที่เสียชีวิตจากการจมน้ำ ที่ประตูเจ็ดบานเขื่อนป่าสักนะครับ ทีมงานของทนาย รณรงค์นะครับ ก็ได้ลงพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็สื่อมวลชนนะครับ ทุกช่องนะครับตามข่าว ความคืบหน้านะครับให้กับน้องผู้เสียชีวิตนะครับ ทราบข่าวน้องเมื่อไหร่ครับ
แม่ทราบข่าวเอ่อวันบ่ายวันที่สิบเจ็ดค่ะ เพราะว่าหลานส่งรูปมาให้ดูค่ะ แคปจากหน้าเพจที่ตามหาคนหายอะค่ะ
แล้วแล้วคุณแม่ทำงานที่ไหนครับเนี่ย
คุณแม่ทำงานอยู่ที่แถวชลบุรีค่ะ ค่ะ
เราทราบข่าวก็เดินทางมาเลยใช่ไหมครับ
ก็รีบเดินทางมาเลยค่ะเอ่อเบื้องต้นอ่ะคุณป้าเขาอะค่ะ พอเห็นข่าวก็เลยไปไปรีบไปโรงพยาบาลพัฒนานิคมไปไปขอดู ศพค่ะ ค่ะ ก็เลยทราบว่าเป็นหลานของของเขาเป็นลูกของแม่แม่ก็เลยรีบเดินทางมาค่ะ
ครับคุณแม่ครับขอบคุณนะและเสียใจกับน้องด้วยนะครับคุณแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม่และป้าของน้องธันวาผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์จมน้ำ มีปมเหตุน่าสงสัยอยู่หลายปมเหตุ แม่และป้าของน้องธันวา จึงเข้าขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิ รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมสู่สังคม จึงได้ประสานสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ตลอดจนเจ้าหน้าที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ หาปมเหตุข้อสงสัย สนามข่าวภูธรออนไลน์ พี พี คิว จะติดตามและรายงานให้ทราบต่อไป